สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะพามาชมสามหนุ่มนะครับ มาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันนะครับ วันนี้อยู่ใกล้กันนะครับ พี่ขวัญก็พามาปลูกนะครับ ที่ สวนหลังบ้านนะครับ วันนี้มาทั้งสามหนุ่มเลยนะครับ นี่นะพี่โชคทวีก็อยู่ด้านนี้นะครับ นี่ก็พี่นำโชคนะครับ ส่วนด้านหลังนู้นก็น้องจอกานะครับผม นี่คือพี่นำโชคนะครับ พี่นำโชคก็ปลูกต้นนี้นะครับ ให้ได้เดินไปเดินมานะครับ นี่ พี่ๆนี่จะฉลาดนะครับ โซ่นี้จะไม่พันต้นไม้ง่ายๆนะครับ จะคอยดึงนะครับ คอย เอางวง ยกข้ามนะครับ ต้นไม้นะครับ นี่ พี่นำโชคก็อยู่ หลักนี้นะเพราะผูกยาวนะให้ได้เดินผ่อนคลายกันนะครับ ส่วนเจ้าอ้วนก็อยู่ด้านหลังนู้นเลยนะครับ ต้นไม้เล็กๆนะครับ ทางด้านหลังนู้นนะครับ พี่นำโชคก็อยู่ติดไปฝั่งนี้นะครับ เดินไปเดินมานะครับ ก็ผูกยาวกันทุกเชือกเลยนะครับ นี่บรรยากาศดีนะครับผมลมเย็นสบายนะวันนี้ ก็มีหญ้าให้กินด้วยนะครับหญ้า ที่ ปลูกไว้ให้วัวนะครับ เมื่อแต่ก่อนนะครับ ก็เป็นหญ้าตามธรรมชาติด้วยนะครับ หลังจากน้ำท่วมแล้วก็น้ำลดลงไปนะครับ ก็จะมีหญ้า ขึ้นนะครับนี่นะครับ ก็พอได้กินนะครับ นี่ก็คือพี่โชคทวีนะครับ พี่โชคทวีก็จะปลูกสั้นหน่อยนะเพราะว่าติดกับ รั้วนะครับ ที่ของ คุณป้านะครับ อีกข้างนะครับ นี่ก็เป็นหญ้า ของคุณป้านะครับ นี่ต้นข่อยก็กินนะครับอันนี้คือพี่โชคทวีนะครับ พี่โชคทวีก็ปลูกอยู่ต้นนู้นนะครับ นี่ใบข่อยนะครับ ก็กินตามธรรมชาตินะครับ นี่ อันนี้คือพี่ใหญ่ประจำบ้านนะครับ พี่โชคทวีนะครับผม ส่วนเจ้าอ้วนก็อยู่มุมนี้นะครับ นี่ยามเช้านะครับ ก็ให้กินหญ้าตามธรรมชาติไปก่อนนะครับ ช่วงสายๆพี่ขวัญก็จะมา ให้หญ้านะครับ ให้น้ำอีกนะครับ นี่ก็ให้ได้เดินเล่นกันก่อนนะครับ เดินเล่น ถอนกินหญ้าตามธรรมชาติกันไปก่อนนะครับ เจ้าอ้วนก็ปลูกต้นนี้นะครับต้นเล็กๆนะครับ ทางด้านหลังนู้นนะครับ นี่เจ้าอ้วนจอกานะครับ โซ่ไม่ถึงนะครับ พยายามมาดึงกินหญ้าตรงนี้นะครับ อันนี้คือเจ้าอ้วนจอกานะครับผม นี่หญ้าก็ขึ้น พอได้เล็มกินอยู่นะครับ ก็จะได้ผ่อนคลายด้วยนะครับได้เดิน ไปมาไปมานะครับผม อันนี้ก็เป็นพื้นที่นะครับสวนของพี่ควานเองนะครับผม นู่นนะครับโรงช้างก็จะอยู่ทาง ด้านหลังพี่นำโชคนู้นนะครับผมที่สูงๆนะครับอันนั้นคือโรงช้างนะครับ นี่ดูพี่นำโชคนะครับ ไม่ยอมให้โซ่นะครับพันนะครับผมฉลาดนะครับ คอยเอางวงยกนะครับข้าม ตอไม้นะครับผมข้ามกิ่งไม้เล็กๆนะครับ อันนี้คือเจ้าหนุ่มงาด้วนของเรานะครับพี่นำโชคนะครับ ก็จะผูกแค่ขาเดียวนะครับให้ได้เดินไปเดินมาได้สะดวกนะครับ นี่นะครับ ก็ถึงกันทุกเชือกนะครับก็ผูกให้อยู่ด้วยกันเลยนะครับ โซ่ยาวนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ไปหากันนะครับ ยังพากันเล็มกินหญ้าอยู่นะครับ ต้นไม้ต้นนี้พี่นำโชคก็เคยผูกนะครับเมื่อช่วงหน้าฝนที่ผ่านมานะครับ เคยผูกอยู่นะครับ ส่วนมุมนี้ก็เป็น บ่อน้ำส่วนตัวของเจ้าอ้วนนะครับเมื่อแต่ก่อนช่วงน้ำท่วมนะครับ หลักนี้นะครับ พี่โชคทวีก็อยู่มุมนี้นะครับ ก็จะผูกที่ประจำนะครับ ของแต่ละเชือกนะครับ นี่พี่โชคทวีก็เล็มกินนะครับใบคอยนะครับ เล็มกินหญ้านะครับผม ทางด้านนี้นะครับ ขานี่ก็บวมนะครับบวม น่าจะไม่หายแล้วนะครับน่าจะบวมเป็นไตแข็งอย่างนี้เลยนะครับ ไปจับดูก็ไม่เจ็บแล้วนะครับ ต้องผูกอย่างดีนะครับผูกอย่างดีเลยนะครับ ถ้างั้นก็หลุดไปเข้าแปลงหญ้าเขาได้นะครับแปลงหญ้าด้านนู้นนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศรวมๆนะครับ นี่เจ้าอ้วนนะครับ <laughs> อยากไปนะครับอยากไปป่าข่อยตรงนี้นะครับ ก็มีหญ้าเยอะอยู่นะครับพอได้กินนะครับด้านหลังนู้นนะครับก็มีนะครับ เจ้าอ้วนยังไม่ไปนะครับ นี่นะครับ เมื่อแต่ก่อนตรงนี้ก็เป็น แปลงหญ้านะครับที่คุณลุงปลูกไว้ให้วัวนะครับ เมื่อช่วงน้ำท่วมที่ผ่านมาก็หญ้าก็ ตายหมดนะครับผม ก็จะเหลือแค่หญ้าตามธรรมชาตินะครับที่ขึ้นมานะครับหลังจากน้ำลดไปนะครับ นี่เจ้าอ้วนก็เล็มกินใหญ่เลยนะครับ วันนี้จะไม่ค่อยรีบนะครับค่อยๆนะครับ เห็นเจ้าอ้วนกินหญ้านี้พี่ควานก็เหนื่อยเทนนะครับ ช้ามากนะครับ เดินนะครับยังอยากเล่นอยู่นะครับเดินไปเดินมานะครับ อยากไปหาพี่ๆนะครับอยู่ทางด้านนู้นนะครับ พี่ๆก็ไม่มาสนใจเจ้าอ้วนเจ้ากาเลยนะครับเพราะว่ายังห่วงกินกันนะครับ อย่างเช่นพี่โชคทวีอยู่ด้านนี้นะครับ ไม่ขยับเลยนะพี่โชคทวีอยู่กับที่เลยนะครับ ว่าพี่โชคทวีตรงนี้จะหญ้าเยอะ กว่าเพื่อนนิดนึงนะครับ ตรงพี่นำโชคก็เยอะนะครับเยอะทุกเชือกนะครับเดี๋ยวพี่ขวัญก็จะย้ายหลักไปมาไปมานะครับ เจ้าอ้วนนี้ถ้าเล็มกินดีๆก็หญ้าก็เยอะเช่นกันนะครับอยู่ด้านหลังนู้นก็มีนะครับ แต่ยังอยากเดินเล่นก่อนนะครับ เพราะนานๆได้เปลี่ยนหลักที่นะครับ อยากไปหาพี่นำโชคนะครับ อยู่ฝั่งนู้น พี่นำโชคถ้าเดินมาฝั่งนี้ก็เกือบถึงน้องจอกานะครับ แต่ยังไม่มาหากันนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้พี่ควาญก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพลายจอกาด้วยนะครับผม สวัสดีครับ